โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็ได้ผ่านกิจกรรมของอีเวนท์ที่แล้วมาประมาณเดือนหนึ่งหลังจากที่เราได้ เอ็น จี นะครับ เออ Engine Engine เออ Engine ทำไมผมชอบเรียก เอ็น จี วะ <laughs> ติด ติดจัด เออ ก็ไม่รู้นะครับ ไปเปลี่ยนชื่อมันซะแล้วเนาะ คือเราจะมารีวิวตัวนี้นะครับว่าการใช้งานที่ผมได้ใช้มาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วหลังจากหมด buff มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็ไป test ที่ stage หลักแบบชิวๆกันเลยเนาะ เออ คือให้ดูว่าความสามารถของมันยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าตัวละครใหม่ก็ติด meta ทุกตัวตอนเนี้ย <laughs> ตัวไหนเอาใหม่แม่งติดหมดเลย อย่างน้อยก็จะต้องมีหนึ่งตัวนะครับที่มันติด meta นะครับ แต่การเดินมันก็ช้านะครับ เออ ช้าเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่ม ก็คือความช้า แต่ฟึบ อันนี้ก็คือถือว่าโหด <laughs> เพราะว่ามันรวบทีเดียวก็ตายหมดแล้วนะครับ ถือว่ายังใช้ได้นะสำหรับพื้นฐานในการเล่นแบบพวก stage ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเพิ่มอัตราการหลบทักษะแล้วก็เพิ่มต้านนะ ต้านกับหลบสองอย่าง ส่วน skill ที่สองก็จะมียกเลิกอมตะรวบ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักหกนะครับ บวกกับที่ผมใส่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 เกียร์เพิ่มเนาะ เออ ติดอ่างไหมวะเนี่ย <laughs> ใส่เกียร์เพิ่มก็จะเป็น เจ็ดจุดสาม นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันสี่ร้อย ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ เกียร์ที่ผมใส่ก็มีประมาณนี้เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากสักเท่าไหร่ ส่วนอัปเกรดธาตุก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองดูที่ พี วี พี นะครับ อืม นี่คือประวัติ ประวัติที่เขาตีผมมาก็ชนะหมดเลย เราโดนยับยับ อืม เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ต้นซีซั่นเลย อันนี้เราก็พูดง่ายๆว่ามันไม่เหมือนตอนมี buff นะครับ มันก็จะแบบ drop ลงหน่อยอะ คือมันก็จะมีแบบชนะแพ้ แต่รอบที่แล้วที่ผมรีวิวจะเห็นนะครับว่ามันจะชนะรัวๆเลย ไม่เหมือนตอนนี้ ตอนนี้ก็คือแบบแพ้ แพ้เยอะมากกว่า แพ้ประมาณ หกสิบ ชนะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โห แต่อันนี้ก็ชนะรัวเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองเล่นกัน stage พี วี พี โอ้ คือผมจะไม่เล่นพวกมีกัน เอ้ย อันนี้มันมีตัวการบินให้เราก๊อปหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวผมเล่นให้ เอ้ย มี เค เล่นได้ครับด่านนี้ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูนะครับว่าเจอกับทีมนี้แบบ เออ ความโหดของมันยังเป็นเช่นไร อืม สำหรับ อีจิน เอนจิน หมดบัฟ เราก็ปล่อยไปเลยครับ auto แบบหล่อๆเท่ๆ เพราะว่าเราก็ขี้เกียจไง โอ้โห รวบ เห็นไหม การรวบมันยังค่อนข้างดีนะครับ อัตราติดก็เยอะครับ เพราะว่าได้เกียร์ ใช้ skill โดนแน่นอนอยู่แล้ว เออ มันก็เลยแบบชิวๆอย่างนี้ ถือว่าสบายไป เห็นไหม มันก็จะรวบรวบรวบ โอ้โห การรวบก็เอาเรื่อง คือถ้าผมมี damage ที่ค่อนข้างแรงกว่านี้ก็น่าจะตายในทีเดียว แต่ทีมเรามันยังไม่ได้มี damage ล้นหลามขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่มีตัวเก้าดาว max นะครับ อืม เราก็ดูจากการรวบแล้วก็การตายของข้างนู้นเนาะ เห็นปะ เดี๋ยวเรากดน้ำแข็งไปก่อน เพราะว่าตัวบินแม่งจะตีป้อมเราแตกละ เออ เห็นป่ะการรวบยังใช้ได้ดีอยู่นะสำหรับที่ผมมาดูนะครับ หลังจากที่เล่นมาหนึ่งเดือน พูดง่ายๆว่ามีแค่ damage อะคือถ้าผมมีพวกบอสมืดแบบตัว damage โหดๆผมว่า สบายไปแล้ว อืมต้องพัดไม่งั้นป้อมผมแตกละหมดละ โอ้โหดูป้อมดิ ไม่ไหวไม่ไหวกับป้อม แร่ก็จะใช้เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ เออ เอ้ย อย่างนี้สวยวะสวยสวย หมากลุกหมากลุกหมากลุกตีให้หมดละ คือเราก็ โอ้โห ไม่ทันอยู่ดีนะครับ คือเราก็จะเห็นนะครับว่าการรวบมันก็ยังใช้ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ในการรวบศัตรูให้มันแบบ ทุกระยะให้มันให้มันอยู่แบบจุดเดียวกันอะ คือ อันนี้ผมว่าก็โอเคแล้ว แถมได้ต้านกับหลบทักษะมาด้วยอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ทีมเราค่อนข้างเล่นง่ายยังอยู่ได้นะครับ แต่ก็จะสู้พวกกบหรือหลอดดูดน้ำที่ผม <laughs> เทพหลอดดูดน้ำที่ผมแบบเจอไม่ไม่ไหวอยู่ดีนะ เพราะว่ามัน โอ พี จัดไง ไอ้พวกนี้มันยังไม่ โอ พี ขนาดนั้นนะ โอ้โห อย่างนี้ก็ตายตายห้าหมดเลย โอเค คราวนี้เขาไม่ได้ตั้งกระบวนทัพเราก็ไหวแล้ว อืม โอ้ แต่อันนี้ก็จะไม่เห็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าแม่งรวบหน้าป้อมเลย <laughs> ก็พูดง่ายๆนะครับ เออ จากที่แบบดูมาชัดๆรอบนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิม เพราะว่า มันก็แค่แบบ เขาเรียกอะไรวะ แค่บัฟ บัฟแค่หาย มันก็ไม่ได้ว่าแบบกากขนาดนั้น แต่แค่คนอาจจะแบบใช้น้อยลงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมที่เล่นมาก็ไหวอยู่นะ ถือว่าเล่นง่าย เล่นง่ายพอตัว ให้ไทโยปาด ส่วนในนี้ก็รวบ อืม ก็สบายเลยทีนี้ แต่นี้น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าเขาแบบเซตเต็มอะเนี่ย แล้วถ้าผมปั้นเต็มอย่างเงี้ย ยังไงก็โหด แต่คือผมยังไม่มีทรัพยากรในการปั้นได้ขนาดนั้นนะ อันนี้เราก็ถือว่ามาเทสดูนะครับว่า ไหวหรือเปล่า เอนจิน โอ้ตีไม่เข้าเลยเนี่ย วิ่งมาบ่อยจังแล้วน้อง โห รอบนี้ไม่ได้รีวิวครับ ดูแล้ว เอ้ย เห็นไหม มันก็ยังพอรวบได้อยู่ ขนาดมี มีแต่พวกเทพอะนะ เรียกเทพเลยดีกว่า เออ นะครับ <laughs> อันนี้คือไม่ได้เห็นอะไรเลย แต่ก็คือถามว่ารวบติดไหม มันก็ยังรวบติดอยู่ แต่แค่มันไม่ได้ชัดขนาดนั้น เราก็เล่นไปเรื่อย ไม่มีตัวบิน มีตัวกันบิน โอเค คือตัวนี้ผมชอบตรงที่มันสามารถดึงบอสมืดเข้ามาอยู่ในเลนกลางได้อะจากที่บอสมืดอยู่หลังสุดอะ อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบเลย สำหรับตัวนี้ เห็นไหมบอสมืดอะพอมันดึงมาปุ๊บ มันก็มาให้ดาวินชีเราก๊อปได้นะครับแต่อันนี้คือเกียร์เขาโหดกว่าอะไรเขาโหดกว่าไงตัวเขาโหดกว่าเราก็ต้องยอมไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็จะเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดิ ไหนเห็นไหมมันยังรวบได้เออแต่เราแค่แพ้บอทเฉยๆเพราะว่าทีมมันตึงเกิน คือผมเหมือนอยู่ผิด rank เลยว่ะ <laughs> สู้กันไม่ได้เลยเนี่ยอยู่เหมือนอยู่ผิด rank เลย ไม่ได้อวยนะครับไม่ได้อวยเอนจินนะครับแต่มันโหดกันจริงๆพวกนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ดิไปดูเกียร์เมื่อกี้ดีกว่า โอ้โหดูดิ โคตรโหดแต่แต่ก็โหดแค่ไหนก็อยู่ rank เดียวกันนะ <laughs> ทองสาม เดี๋ยวหาอันนี้มันมีตัวบินไงผมก็เปลี่ยนดีกว่า เพราะผมไม่มีตัวกันบินอันนี้คือข้อเสียตอนนี้นะเอออันนี้ยังพอเล่นได้เล่นได้หน่อยโอเคก็ตาสุดท้ายครับผมรู้เรื่อง รอดไม่รอด เรียกก่อนเลยมาถึงอะ ฟึบก๊อปปี้มา เอนจิน หัวเราะอยู่ตอนนี้หัวเราะอยู่ โอ้ต้องพายุละ ให้มันติด speed boost หรือเปล่าวะฝ่ายตรงข้ามอะ <laughs> นี่เห็นไหมการรวบเห็นปะคือไทโยมันอยู่แนวหลังนะครับคือมันดึงมารวมกันได้หมดเลยอะเนี่ยเห็นไหมมันดึงมันดึงมาอยู่อะ แล้วสมมุติพอทีมที่อยู่ตรงกลางแทงมันก็ดึงกลับหลังคือจะทำให้มันเสียระยะในการเล่นนะครับบีบบีบให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น เออ คือพูดง่ายว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Engine ต่อให้หมด buff ไปก็โอเคครับสำหรับการเล่นเออเพราะว่าเรื่องระยะนี่มันสำคัญมากครับสำหรับเกมนี้พอเราได้เปรียบทางระยะมันก็สามารถแบบตีเข้าหน้าป้อมอ่ะมันจะแบบได้เปรียบอ่ะ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้รู้กันอยู่ ไอ ดี หลักด้วยนะตบ ไอ ดี หลักด้วยนะโอ้โหเกียร์เขาแค่ยังไม่โหดเท่านั้นเองแต่ก็ปั้นขึ้นมาแล้วก็ถือว่าพอตัวพอตัวเหมือนกัน <laughs> เหมือนเราตบไก่เลยไม่ไก่หรอกตัวเขาโหดจะตาย นะครับ เนี่ยคือตอนนี้คือ damage ผมก็ไม่ได้หวังมากแต่ผมหวังแค่ทำระยะให้ทีม พี วี พี ผมเล่นได้ค่อนข้างง่ายก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับเออไม่ใช่ว่าเก็บเข้าคลัง ถือว่ายังเล่น ยังเล่นได้นะใน rank Gold ที่ผมอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับจากตอนนั้นผมให้สักเท่าไหร่ว่าเก้าหรือสิบวะตอนนี้ก็อาจจะเหลือสักเก้าเหลือแปดแล้วกันเออหักไปคะแนนนึงเพราะว่า buff มันหมดไงมันก็ต้องลดไปหน่อยแต่ความสามารถก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับ skill สองก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ